ขายของออนไลน์ถ้ารวยจริง อาชีพอื่นคงไม่มีคนทำกันแล้ว พี่หญิงเชื่อว่าหลาย ๆ คนเคยได้ยิน keyword นี้มาบ้างนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าทุกอาชีพค่ะ มีทั้งคนที่ทำแล้วสำเร็จ มีทั้งคนที่ทำแล้วประสบกับความล้มเหลวนะคะ ไม่ใช่แค่การเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือนักธุรกิจเครือข่ายอย่างเดียว มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีคนที่ทำได้กับคนที่ทำไม่ได้ แล้วมันจะมีคนที่ทำได้แล้วนะคะ แต่ไม่ไปต่อ เพราะบางคนเนี่ยไม่ไปต่อเพราะมีปัญหากับแม่ทีม มีปัญหากับเจ้าของแบรนด์ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมองค์กร เพราะงานนี้มันคือเราต้องอยู่ร่วมกับคนจำนวนมาก ถ้าเราไม่เก่งคนเราจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ ความสำเร็จในการที่เราจะชนะตลาดนี้คือเป้าหมายในการทำธุรกิจค่ะ ความสำเร็จนะคะในการที่เราจะชนะในตลาดนี้คือ เป้าหมายคือเราจะทำเพื่อประสบความสำเร็จ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราแค่ฝ่ายเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการด้วย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเจ้าของแบรนด์ แม่ทีม ลูกทีม คุณต้องทำงานร่วมกันกับเขา คุณต้องเรียนรู้เรื่องของคนให้มาก คุณจะแตกฉานเรื่องของคน เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่แตกฉานเรื่องของคน ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวัน คุณก้าวข้ามไม่ได้ คุณก็ตาย คุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในธุรกิจนี้ บางคนนะคะที่ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วออกจากธุรกิจไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินนะ แต่เป็นปัญหาเรื่องคน แม่ทีมมีปัญหาเจ้าของแบรนด์เขาก็ออก ลูกทีมไม่ชอบแม่ทีมก็ไปขายแบรนด์อื่น ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเก่งเรื่องของการบริหารอารมณ์ของตัวเอง วันนี้เนี่ยเวลาเราจะเริ่มต้นทำอะไร มันจะมีคนที่รู้จักกับคนที่รู้จริง เหมือนธุรกิจระบบตัวแทนไม่ว่าจะเป็นงานขายตรงประกันชีวิตหรือธุรกิจออนไลน์ เวลาเราไปชวนคนที่แค่รู้จัก ก็จะมีคนพูดกับเราว่า อ๋อไม่ทำหรอกเคยทำแล้ว ไม่ทำหรอกเพื่อนแถวบ้านเจ๊งกับธุรกิจนี้ ไม่ทำหรอกธุรกิจนี้หลอกลวงนู่นนี่นั่น blah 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 แต่คนที่เขารู้จริงค่ะ เขาจะรู้ว่าธุรกิจระบบตัวแทน ธุรกิจระบบเครือข่ายเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ยให้กลายเป็นเศรษฐีได้ เพราะธุรกิจเหล่านี้เขามีระบบการเรียนรู้ มีการสอนเรื่องสินค้า สอนวิธีการทำธุรกิจ แล้วก็มี case study หลายๆเคสที่มาพูดมาบอกให้เราฟัง แต่ก็ยังมีคนที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่าคนที่ล้มเหลว ดังนั้นถ้าคุณอยากจะตัดสินใจทำธุรกิจอะไร คุณอย่าไปฟังคนที่เขาไม่เคยทำจนประสบความสำเร็จ แต่พี่หญิงแนะนำให้คุณไปฟังคนที่เขาทำจนประสบความสำเร็จ แล้วคุณเอาเขาเป็น role model แล้วคุณเอาเขาเป็นต้นแบบในการเดินเรื่องในการทำตาม คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าไปปรึกษาคนที่ไม่เคยทำคุณจะได้แต่ปัญหา คุณจะได้แต่ข้ออ้าง แต่ถ้าคุณไปปรึกษาคนที่เขาทำแล้วสำเร็จ คุณจะได้วิธีการไปลงมือทำแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จไปหาคนสำเร็จเป็นพี่เลี้ยงนะคะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ